ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนใช้ Indicator Buy and Sell อย่างไร ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่เพียงแค่ Indicator ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ทุกตัวบนโปรแกรม tradingview หรือว่าบนโลกใบนี้ ทุกคนสามารถใช้ Signal พวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าทุกคนเข้าใจว่าเราจะต้องนำ indicator พวกนี้ไป combine กับอะไรบ้าง เมื่อรวมกันขึ้นมาแล้ว มันจะทำให้การใช้ indicator Buy and Sell พวกนี้มีประสิทธิภาพ และสามารถทำกำไรจริงได้ในระยะยาว ดังนั้นในคลิปนี้ผมเชื่อว่าเหมาะสำหรับทุกคน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ช่อง ORC Crypto มี community ใน Discord ด้วย มีสมาชิกในกลุ่มกว่าหมื่นคน มีห้องอัปเดตความรู้ข่าวสารในโลกการเงินทุกวันเช้าเย็น มี trade setup ใบ้หวยส่งให้ทุกวัน และช่องพูดคุยอื่นๆที่สมาชิกทุกคนใช้เพื่อสื่อสารกันระหว่างทุกคนกับผม กดเข้ากลุ่มได้เลยเข้าฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้แล้วพบกันใน Discord นะครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto อีกครั้งหนึ่ง เนื้อหาหลักๆของคลิปนี้นะครับ จะเป็นการพูดถึงเรื่องของ indicator ที่ให้สัญญาณ Buy and Sell ครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเรามี indicator ประเภทนี้เยอะมากๆนะครับ ถ้าอย่างของคนไทยเนี่ยก็หนีไม่พ้นอย่างของลุงโฉลกหรือว่าของอาจารย์ตั้มนะครับ ที่ทำไว้อย่าง ซี ดี ซี Action Zone ครับ แต่โดยส่วนมากเวลาเรานำ indicator พวกนี้ไปใช้ไม่ว่าจะเป็น Super Trend ก็ตามแต่นะครับ มันก็จะให้สัญญาณผิดพลาดที่ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเจ้า indicator พวกนี้ถ้าจะทำงานได้อย่างดีเนี่ย เราไม่ควรที่จะใช้ indicator พวกนี้แค่ตัวเดียวครับ เราจะต้องจับมันไปประกอบกับการใช้ indicator ตัวอื่นๆอีก มันจะทำให้การส่งสัญญาณสัญญาณที่บอกว่า buy หรือ sell เนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ดังนั้นที่ผมพูดถึงย่อมไม่ได้หมายถึง indicator เพียง สอง ตัวนี้อย่างเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น Chandelier Exit หรือไม่ว่าจะเป็น indicator ใดๆก็ตามที่เป็น Buy and Sell ทุกคนสามารถใช้วิธีนี้ได้หมดเลยครับ เพราะผมไปเจอ indicator ตัวหนึ่งมา ซึ่งชื่อว่า Optimize Trend Tracker Oscillator ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามันมารวมกันกับ Indicator Buy and Sell แล้วลองดูประสิทธิภาพของมันกันครับว่ามันจะให้ประสิทธิภาพออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ เชื่อว่าทุกคนอยากจะรับชมกันแล้วเลยครับ ดังนั้นเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นใกล้ทุกคนเปิดโปรแกรม tradingview ขึ้นมาก่อนครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ฟรี ที่ผมใช้ตีกราฟนะครับ ใครที่ยังไม่มีสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สมัครแล้วก็จะมาใช้ได้ฟรีเหมือนของผมเลย หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า Indicator ครับ ทีนี้ครับให้ทุกคนพิมพ์คำว่า O T T O ครับ จะเจอ indicator ที่เขียนว่า Optimize Trend Tracker Oscillator ครับ ของคุณคีวานออสบิลกิกก็คือคนที่สร้างตัว Super Trend นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองนำมันมา combine ดูครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ปิดหน้าต่าง indicator ทิ้งไปเลย โอเค ทีนี้เราลองมาดูส่วนประกอบของเจ้า indicator ตัวนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับว่า indicator ตัวนี้มันพิเศษอย่างไร จริงๆแล้ว indicator ตัวนี้ก็คล้ายกับ Oscillator ตัวทั่วๆไปเลยครับ ซึ่งเขาทำหน้าที่ที่จะ track ตัวเทรนครับ ว่าเทรนตอนนั้นเนี่ยมันเป็นขาไหน ไม่ว่าจะเป็นขา buy หรือว่าขา sell พูดง่ายๆก็คือสามารถใช้เพื่อดูภาพรวมของเทรนได้นั่นเองครับ แต่ภาพรวมของเทรนในที่นี้เราก็ยังสามารถใช้เจ้าตัว buy and sell หรือกลุ่มเมฆที่เป็นสีแดงหรือสีเขียว เพื่อใช้ในการเข้าสัญญาณได้อีกด้วยครับ ซึ่งจากที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นกลุ่มเมฆที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือสีแดงกับสีเขียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองซูมเข้าไปอีกนิดนึงครับ เราจะเห็นเส้น สอง เส้นครับ เป็นเส้นสีฟ้าแล้วก็เส้นสีแดงครับ เส้นสีฟ้าเราเรียกมันว่า High Optimized Trend Tracker ครับ ส่วนเส้นสีแดงมันคือ Low Optimized Trend Tracker ครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกตัว Indicator ขึ้นมา แล้วคลิกคำว่า Style นะครับ เราจะเจอตัว HOTT กับ LOTT ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็ให้เราทำการปิด สอง เส้นนี้ไปเลยครับ แล้วคลิกโอเค ตอนนี้เราก็จะยังคงเหลือกลุ่มเมฆแล้วก็สัญลักษณ์ buy and sell ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับ ที่เราจะนำมันมาใช้เพื่อประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกับ criteria อื่น ๆ ที่ผมจะกล่าวต่อไปในวิดีโอนี้อีกต่อไปครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามองภาพอย่างง่ายๆก่อนเลยเนี่ย มันก็ใช้ง่ายจริงๆครับ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเมฆสีเขียวนั่นคือสัญลักษณ์ buy ใช่ไหมครับ ก็ให้เราทำการซื้อนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ก็ buy มายาวๆครับ จนกระทั่งเจอสัญลักษณ์ sell ครับ ก็คือบริเวณนี้ กราฟก็สั่งให้เราทำการขายครับ สินทรัพย์ก็มีราคาที่วิ่งลงมาครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกครั้งแล้วก็ทุกคลิปเลยนะครับ การใช้ indicator การใช้ระบบเทรดใด ๆ ก็ตามแต่นะครับ เขาไม่สามารถที่จะใช้เพียงตัวเดียว เพื่อยืนยันในการเข้าสัญญาณได้ จริง ๆ แล้วเรื่องวิธีการ confirmation ด้วยหลายๆ layer นะครับ มันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ สมมุติว่าทุกคนเนี่ยเทรดด้วย เอส เอ็ม ซี อยู่ เทรดด้วย ไอ ซี ที อยู่ก็ตามแต่นะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยเข้าตามแผนทุกอย่างนะครับ เท่าที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วรู้สึกว่าเออ ตรงเนี้ยมันตรงตามแผนทุกอย่าง มันก็ยังไม่ควรครับที่เราจะปิดการเทรดด้วยระบบ ไอ ซี ที หรือ เอส เอ็ม ซี เพียงอย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดมาถามผมนะครับ ผมจะใช้วิธีอื่นในการเพิ่มจุด confluence เข้ามาให้ได้มากที่สุดครับ จนเรามั่นใจจริง ๆ ว่าจุดตรงเนี้ย มันคือจุดที่เราจะกระโดดเข้าไปเล่นครับ ดังนั้นการใช้ indicator ก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ตัวเดียวก็ยังคงใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราจะ add indicator เพิ่มเข้าไปครับ และก่อนที่จะไปรับชมกันต่อนะครับ เนื้อหาเนี่ยรออยู่แล้ว ตอนนี้ผมขอคั่นสักครู่เดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่อง ORC Crypto ครับกำลังแจก iPhone สิบห้า ที วี Sony แล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปสิงคโปร์อยู่ครับ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้ามารับได้ ซึ่งรางวัลผมแจกทั้งหมด ห้า รางวัลตามนี้เลยครับ ใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วใช้กระดานเทรดสมัครกระดานเทรดใต้คลิปนี้ของ Bing𝕏 ครับ โอนเงินเข้ามาแล้วทำการเทรดบนกระดานนี้ อันดับและ volume การเทรดจะถูกจัดลำดับอยู่บริเวณนี้ครับ เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ใครที่อยู่อันดับ หนึ่งถึงห้า ก็จะได้รับของรางวัลดังกล่าวไป ซึ่งกิจกรรมจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสี่ ซึ่งเริ่มมาแล้วนะครับ และจะไปสิ้นสุดที่สิ้นเดือนนี้ก็คือวันที่ สามสิบ ดังนั้นตอนนี้ยังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเทรดในกระดานอื่นอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอัตราผลแพ้หรือชนะเนี่ยที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ การที่ย้ายมาเทรดบนกระดานนี้ทุกคนก็ยังมีอัตราแพ้หรือชนะเท่าเดิมครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือ volume ที่เกิดขึ้นครับ ที่มันสะสมตรงนี้จะได้มาเป็นของรางวัลอย่าง iPhone สิบห้า ที วี Sony โฟร์ เค ห้าสิบห้า นิ้ว หรือว่าตั๋วเครื่องบิน round trip นะครับของสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปสิงคโปร์ฟรีๆเลย ซึ่งครบกิจกรรมทั้งหมด ถ้าได้อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า ผมจะส่งของรางวัลไปให้ แล้วช่องเราก็จัดกิจกรรมตลอด ใครที่ยังไม่ได้เทรดก็คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ แล้วก็เข้ามาเทรดกันได้เลยครับ ส่วนใครที่ใช้ไม่เป็นสมัครไม่เป็นก็มีวิดีโอสอนทั้งหมดเลย ยังไงผมก็ฝาก Bing𝕏 ไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เรากลับมาต่อกันที่ tradingview นะครับ ให้ทุกคนคลิกที่คำว่า Indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Super Trend ลงไปครับ ของคุณคนเดิมเลยครับ คีวาน ออสบิลกิก จะเห็นว่า Super Trend เนี่ยมีคนใช้ตั้ง สี่หมื่นสามพันสองร้อย กว่าคนนะครับ ก็คือของแท้จะเป็นตัวนี้เลย จริงๆ แล้วต้องบอกว่า Super Trend เนี่ยโค้ดมัน based on ของตัว tradingview อยู่แล้วนะครับ แต่ Creator คนอื่นๆเนี่ยก็จะเอาเจ้าตัว Super Trend เนี่ยไปพัฒนาต่อนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ Super Trend เนี่ยมันได้รับความนิยม เพราะว่ามันเป็น indicator ที่ based on เอ ที อาร์ ครับ แล้วผู้ใช้จำนวนมากเนี่ยก็จะนำเจ้า indicator ตัวนี้ไป combine ตาม strategy ต่างๆ ของตัวเอง เพื่อให้เกิดการเทรดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดูจากภาพตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า อืม มันก็เกิดสัญญาณ false signal ที่ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ ดังนั้นผมขออธิบายของตัว Super Trend ก่อนครับ เผื่อใครไม่เคยใช้ เจ้า Super Trend เนี่ยลักษณะการทำงานของมันคล้ายๆกับตัวด้านล่างเลยครับ ถ้าเกิดสัญลักษณ์ buy ขึ้นมาเราจะทำการเปิด long position ครับ ถ้าเกิดสัญลักษณ์ sell เราจะทำการเปิด short position ครับ ก็ ง่ายๆแบบนี้เลย แต่ตัว Super Trend เนี่ยถ้าเกิดเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเราก็จะเจอการตั้งค่าที่มีตัวพารามิเตอร์ให้เราทำการปรับอยู่ หลักๆก็จะเป็นตัวของ period ของ เอ ที อาร์ ครับกับตัว multiplier ก็คือตัวคูณของ เอ ที อาร์ นั่นเองนะครับเจ้าค่าตรงนี้นะครับทุกคนสามารถมา tuning มันได้มาเซตได้นะครับตามสินทรัพย์หรือว่า asset ที่ทุกคนต้องการ ในที่นี้ผมเปิด asset อยู่ที่เหรียญ forex นะครับใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าวิธีการเล่นแบบนี้ระบบแบบนี้ไม่ได้จำกัดอยู่กับการเล่นเพียงคู่ forex เท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นนอก crypto เคอเรนซีก็ยังสามารถใช้งานได้ครับ แต่ในที่นี้เพื่อเป็นการ demo นะครับ ผมจะไม่ได้มาลงลึกถึงเรื่องของการ tuning แต่จะพยายามมาอธิบายให้ฟังว่า indicator เหล่านี้ที่คนอื่นๆ ยังคงใช้อยู่ และยังเห็นว่ามันมีประสิทธิภาพอยู่ เพราะมันเกิดจากการ combine ประมาณไหนนะครับ ก่อนอื่นเราตั้งค่า indicator ก่อนครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับสไตล์นะครับ ติ๊กตัว buy ออกครับ แล้วก็ติ๊กตัว sell ออก หลังจากนั้นกดโอเคไปได้เลยครับ เอาละตอนนี้ทุกคนก็จะเกิดคำถาม อืม พี่ครับ ติ๊กออกแบบนี้แล้วผมใช้อะไรเลยครับ แน่นอนครับว่าผมเตรียมคำตอบไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับ วิธีการใช้งานของการเล่นแบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้เล่นโดยการยึดตัว Super Trend เป็นหลักแล้วครับ แต่เราจะเล่นโดยการยึดตัว indicator ด้านล่างในการให้สัญญาณเป็นหลักครับ ผมลองยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ ในกรณีที่ตัว Super Trend เนี่ยเกิดสัญญาณสีเขียวมาแบบนี้นะครับ และ indicator ที่เป็น Optimize Trend Tracker ด้านล่าง เกิดสัญญาณ buy ขึ้นมาแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะทำการเปิด buy position ตรงจุดนี้ และตั้ง stop loss ไว้ได้เลยครับ เราอาจจะตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า อาร์ อาร์ ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เราสามารถที่จะทำกำไรได้แล้วนะครับ เห็นไหม หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้กราฟมัน run ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เกิดสัญลักษณ์ buy ขึ้นมาอีกแล้ว เราก็ทำการเปิด buy position ได้แบบนี้ครับ stop loss แล้วก็ตั้งไว้ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้ แต่จะเห็นว่าจุดตรงนี้เราแพ้ให้กับตลาดแล้ว ทำไมเราถึงแพ้ล่ะ เพราะบริเวณนี้มันคือจุดบริเวณ sideway ไงครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นแบบไหน ระบบการเทรดแบบใด ผมไม่ได้หมายถึงว่าการเล่น indicator นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การเทรดแบบใดก็ตามแต่ ถ้าเรายังไม่สามารถมองโครงสร้างของตลาด หรือมองพฤติกรรมของตลาดได้ออก เราก็จะต้องมีการเสียตามจำนวนไม้แบบนี้เรื่อยไปครับ สมมุติว่าผมเนี่ยทำการเล่นอาจจะเป็นการเล่นด้วยการเทรด demand supply ก็ได้นะครับ สมมุติผมบอกว่าผมเนี่ยวิเคราะห์มาอย่างดีนะครับ แล้วผมก็ทำการเทรด แต่ผมมองตลาดไม่ออกว่าตอนนี้ราคาควรจะทำ base แล้ว มันแรลลี่มานะครับ มันควรจะพักตัว แต่ผมก็ยังฝืนไปเทรดอยู่ ผมก็จะต้องเจอกับประสบการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยไป ดังนั้นนะครับการที่บอกว่า indicator มันทำงานไม่ดี มันทำงานไม่ได้ แท้จริงแล้วมันอยู่ที่ว่าเราประเมินสภาพของ Market ตอนนั้นได้ดีแค่ไหนครับ วิธีการที่ผมแนะนำตรงนี้ผมแนะนำเพียงเพราะว่าการที่เราจะเอา indicator buy หรือ sell มาเล่น เราจะต้องมี indicator confirm อย่างน้อย สอง ตัว แต่ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าขนาดที่มี indicator confirm สอง ตัวนั้น เราก็ยังแพ้ให้กับตลาด สมมติว่า เราปล่อยให้ indicator run ไปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เกิด sell นะครับ เราก็ทำการเล่น sell ที่จุดบริเวณนี้นะครับ อาร์ อาร์ ก็เหมือนเดิมครับ อาจจะตั้งไว้สัก หนึ่งจุดห้า ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟ run ไปอ่ะก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราสามารถที่จะทำกำไรได้ครับ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า indicator เพียง สอง ตัวเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ทำงานได้ดีเลยครับ แต่ว่าผมยังเชื่อว่านะครับ การที่เราพิจารณามากกว่านี้ครับ มันจะทำให้เราเข้าได้คมขึ้นครับ ซึ่งผมจะลองยกตัวอย่าง indicator ที่ใช้ประกอบกันให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเอา indicator มาประกอบอีกตัวหนึ่งเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าได้แม่นยำขึ้นไปอีกครับ ให้ทุกคนคลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า volume ขีดตามด้วยคำว่า base support and resistance zone ครับ คลิกมาเลยครับ หนึ่ง ครั้งที่มีคนใช้ประมาณ หมื่นสี่พัน โอเค เรามาดูจุดตรงนี้กันครับ ว่าตรงนี้เราพลาดอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจุดตรงนี้ดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าทุกคนเล่นตามที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่าเข้าตาม criteria ทุกอย่างเลยนะครับ ตรงจุดเนี้ยเราต้องทำการเปิด buy ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองย้อนมาถึงตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงเนี้ยเราต้องทำการเปิด sell แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้บริเวณนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราลองมาอธิบายจุดที่เราลอง action ไปแล้วกันนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเปิดตัว volume base มานะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่าที่บริเวณนี้นะครับ ราคานั้นได้ทำตัว supply zone ไว้บริเวณนี้ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า criteria เนี่ยครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนทำการเปิดตัว อาร์ อาร์ ขึ้นมา แล้วก็วางไว้แบบนี้ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ตั้ง อาร์ อาร์ ให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า แบบนี้ครับ ทุกคนจะเห็นว่าการที่ราคาเนี่ยจะ run ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ทะลุโซนด้านบนเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากในครั้งแรก ซึ่งเราไม่สามารถรู้จริงๆหรอกครับ ว่าเมื่อราคาวิ่งย่ำเข้ามาในโซนนี้ มันจะกลับตัวลงไปต่อในทิศทางขาลง หรือมันจะเบรกแล้วเปลี่ยน key ตรงนี้ให้เป็น key รับ แล้ววิ่งขึ้นไปต่อ ดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แบบนี้ครับ การที่เราทำการเปิด position ตรงจุดนี้จึงถือว่าเสี่ยงเกินไป ซึ่งถ้าหากว่าเป็นผมเล่น ผมก็จะไม่ทำการเปิด position ณบริเวณนี้ครับ ทีนี้ลองมาดูที่จุดนี้อีกทีหนึ่ง จุดนี้นะครับกราฟสั่งให้เราทำการเปิด sell ที่บริเวณนี้ครับ เราก็ทำการเปิด sell คำถามของผมคือว่าเราจะตั้ง stop loss ไว้บริเวณนี้ไหมครับ ถ้าเรารู้ว่าโซนของราคาจะวิ่งไปได้ถึงบริเวณนี้ เราก็จะตั้ง stop loss ไว้เลยเลยโซนตรงนี้ขึ้นไปอีก และเราก็จะตั้ง อาร์ อาร์ ของเราเนี่ยให้ได้ หนึ่งจุดห้า ครับ เราก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ระบบของเราเนี่ยพร้อมที่จะเข้าเล่นแล้ว ทีนี้เราต้องมาพิจารณาต่อครับว่า การที่เราเทรดระยะสั้น แต่การวาง stop loss ของเราเนี่ยวางกินขึ้นไปเยอะมากๆ ถ้าพูดก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ในการขยับในตลาด Forex มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าหากเราต้องการจะกินนะครับ เต็มที่เราจะกินได้แค่เพียงโซนเก่าคือโซนประมาณบริเวณนี้เท่านั้นครับ กราฟจะไม่สามารถวิ่งมาถึง อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า อย่างที่เราคาดหวังไว้ สมมุติว่าเรารู้แล้วนะครับว่า take profit เนี่ยเราจะ take ได้ประมาณนี้ครับ ซึ่ง อาร์ อาร์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง คำถามของผมคือว่าเราต้องพิจารณาแล้วครับว่าไม้เนี้ยเราควรที่จะเสี่ยงเพื่อเปิดออเดอร์หรือไม่ ปกติถ้าเกิดเรากินเรากิน หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ไม้นี้ถ้าเกิดเราเปิดออเดอร์เรากินเรากิน ศูนย์จุดสี่สอง เท่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าเสียเราเสียถึง หนึ่ง เท่า การเล่นแบบนี้ครับอาจจะทำให้เพื่อนๆมี win rate ที่สูงขึ้นในระยะสั้น แต่ในระยะยาวครับการเล่นแบบนี้จะทำให้ทุกคนขาดทุนและพอร์ตแตกไปในที่สุด เนื่องจาก risk reward ที่เราใช้ในการเทรดนั้นมันไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย ดังนั้นไม้นี้ก็จะเห็นว่าเมื่อมันไม่คุ้มแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องทำการเปิด position ก็แค่นั้นเลยครับ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ ตัวอย่างนี้ก็คือกราฟเนี่ยวิ่งเป็นเทรนขาลงมายาวๆนะครับ แล้วก็มาเจอแนวอยู่ด้านล่างบริเวณนี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แนวเก่าที่เคยเป็นไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือแนวต้านนะครับ ถ้าแนวเก่ามันสามารถที่จะทำลาย key เก่าได้แล้วนะครับ มันจะ turn ตัวเองไปเป็นฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับเราเห็นว่า Super Trend เนี่ยเกิดสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นมาแล้วครับ และบริเวณนี้นะครับ Trend Tracker เนี่ยก็เกิดสัญลักษณ์ buy ขึ้นมานะครับคำถามคือว่าผมจะทำการเปิด buy position ที่แท่งนี้หรือไม่ครับ ซึ่ง stop loss ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ อาร์ อาร์ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้ครับคำตอบคือว่าหลังจากที่เราเห็นนะครับจุดที่ราคามาย่ำอยู่บริเวณนี้หลายครั้งมากๆนะครับ และเราก็เห็นแล้วว่าราคาเนี่ยเกิดการ reject ตลอดนะครับ จนสามารถที่จะเบรกแนวเก่าของเขาไปได้ครับ แนวเก่าที่ผมหมายถึงก็คือแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้ แนวนี้ประมาณนี้ครับ ราคาเบรกไปได้นะครับ และก็เกิดสัญลักษณ์ buy position ขึ้นมาครับ ทีนี้เราลองมาวาง อาร์ อาร์ ดูครับ อาร์ อาร์ ก็คือว่าถ้าเกิดเราเข้าตรงจุดนี้โดยการ limit order แท่งนี้คือแท่งละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ทัน ผลก็คือเราจะต้องมาคิดต่อแล้วครับว่าเราจะเข้าหรือไม่ สมมุติว่าผมพิจารณาแล้ว อุ๊ย มันคุ้มครับ ผมต้องการที่จะเข้าออเดอร์นี้ ผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ต่อไป ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับกราฟก็ฮิตตัว profit เราในที่สุดครับ คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ก็เพราะว่า pressure ของคนที่ buy จากตรงนี้มานะครับ มันทะลุ key ตรงนี้ได้นะครับ มันทำให้ pressure ของคนที่ buy เนี่ยมีสูงมาก จนสามารถชนะ pressure ของคนที่ sell มาโดยตลอดได้นะครับ ก็จะเห็นว่าการเข้าตรงจุดนี้นั้นค่อนข้างสมเหตุสมผล ก็ทำให้เราสามารถทำกำไรได้ในที่สุดครับ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปเลยนะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าการที่เราจะเล่น buy หรือ sell เนี่ยมันไม่ได้มีแค่การที่เราดูสัญลักษณ์นะครับว่า เราจะเล่น buy หรือว่า sell แต่สิ่งที่เราจะต้องมองให้ออกก็คือ เราจะต้องเข้าใจหลักการวิ่งของราคาอย่างเรื่องของ price action นะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการวิ่งของราคาหรือว่า price action แล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับกลยุทธ์นี้ใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย และ indicator ที่ทุกคนเห็นในท้องตลาดที่โชว์สัญลักษณ์ buy หรือ sell ก็จะเป็น indicator ที่ทุกคนสามารถนำมาปรับใช้เพื่อทำเงินได้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ